ต้นเรื่องเลยก็มาจากการที่กัมพูชาได้เข้าไปใช้โบราณสถานที่เป็นปราสาทหินเป็นที่ตั้งของกองกำลังทหารแล้วก็อาวุธ ซึ่งอันเนี้ยมันผิดกติกาที่เป็นสากล ซึ่งห้ามไม่ให้ใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางการทหาร หรือเป็นที่สะสมอาวุธในการทำสงคราม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กัมพูชาก็ได้ละเมิดกติกาที่เป็นสากล ซึ่งทั่วโลกเนี่ยรับรู้ร่วมกัน ตอนนี้ผลจากการที่เราต้องมีปฏิบัติการทางทหาร เพื่อที่จะรักษาอาณาธิปไตยของเราเนี่ยเนื่องจากกัมพูชาอยู่ตั้งกองกำลังในตัวปราสาทก็มีส่วนทำให้ผลจากการประทะเนี่ยก็เกิดความเสียหาย แต่ว่ากรมได้ดูจากสภาพปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ยืนยันว่าปราสาทที่เสียหายโดยเฉพาะปราสาทตาควาย ซึ่งผู้สื่อข่าวคงหมายถึงเนี่ยสามารถบูรณะกลับคืนมาได้ เราจะใช้วิธีเดียวกับที่เราบูรณะปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมรุ้งเมื่อ 4-50 ปีก่อนเนี่ยเราจะใช้วิธีที่เรียกกันเป็นศัพท์ทางวิชาการว่า anastylosis ก็คือการรื้อหรือการถอดลงมาแล้วประกอบขึ้นไปใหม่ เราจะทำโครงสร้างภายในให้แข็งแรง แต่การรื้อเนี่ยไม่ได้รื้อสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกครับ ก็คือการทำผังหินตกทำตำแหน่งแล้วก็ประกอบขึ้นไป อย่างปราสาทตาควายเนี่ยถือว่าเป็นปราสาทขนาดเล็ก ไม่ได้มีลวดลายสลับซับซ้อนเหมือนอย่างปราสาทหินพิมายพนมรุ้งหรือสะดอกก๊อกธม เพราะฉะนั้นเมื่อเราซ่อมสิ่งที่ยากได้กว่า เราก็มั่นใจว่าเราจะซ่อมปราสาทตาควายได้นะครับ แล้วเราซ่อมปราสาทพิมายพนมรุ้งเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ในเรื่องของการจัดทำแบบจำลอง ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ในเรื่องของการออกแบบ ปีนี้เรามีศักยภาพมากขึ้นกว่าเดิม ผมจึงเรียนให้สบายใจว่าปราสาทนั้นจะถูกซ่อมแซมกลับมา แต่อำนาจของกรมศิลปากรนั้น ซ่อมได้เฉพาะโบราณสถานในประเทศไทย หากแม้นเราเสียแผ่นดินนั้นเป็นที่ตั้งปราสาทไป เราจะไม่มีวันได้แตะต้องปราสาทเหล่านี้ แต่หากแม้นปราสาทเหล่านี้ยังคงอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย เราจะซ่อมแล้วจะซ่อมให้ดีและสมบูรณ์กว่าเดิมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารครับ แล้วก็ทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกัน เรากรมศิลปากรก็มีหน้าที่ที่จะอนุรักษ์และบูรณะ โดยเฉพาะตอนนี้เราเตรียมการที่จะสำรวจโบราณสถานในเขตชายแดนทั้งหมดเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเราพบว่ามีปราสาทต่างๆประมาณ 30 แห่งในเขตชายแดนอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษ